สวัสดีครับทุกท่านครับผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูแหล่งขายปลาสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งท่านใดที่ชอบเลี้ยงปลานะครับ ในเมืองศรีสะเกษนะครับจะมีแหล่งนี้นะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอยู่ด้านหลังศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ทางนี้ไปศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาดูปากซอยตรงนี้ก่อนว่าเขาเรียกซอยอะไรนะครับ นี่นะครับเขาเขียนว่าถนนกสิกรนะครับ อันนี้ก็ทะลุไปทางจะออกสะพานขาวได้นะครับ ทางนี้ก็ไปหมู่บ้านจตุลโชตินะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะครับ เป็นสถานที่เลี้ยงขายปลาสวยงามนะครับ หรือว่าขายปลาเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่น ปลานิลปลาดุกปลาช่อนปลาหมอต่างๆ ก็มีนะครับ ท่านใดจะซื้อไปเลี้ยงนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ ซอยนี้จะทะลุไปยังประมงศรีสะเกษได้ด้วยนะครับ เอาเป็นง่ายๆคร่าวๆว่าอยู่ด้านหลังศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับที่ทางที่จะมุ่งหน้าไปยังเรือนจำศรีสะเกษนะครับ ด้านหลังนะครับ หลังศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นแหล่งที่ขายปลาสวยงาม หรือว่าขายปลาเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของศรีสะเกษก็ว่าได้นะครับ มีหลายเจ้านะครับเรียงรายกันไปทางด้านโน้นนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นปลาสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับปลาสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับตรงนี้ก็เป็นเหล่าปลาเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่นตะเพียนปลานิลปลาทับทิมปลาดุกอุยนะครับปลาหมอเทศนะครับ มีทุกอย่างนะครับคุณผู้ชม บริเวณนี้นะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ เป็นปลาบึกก็มีนะครับ ปลาบึกปลาดุกอุยปลาตะเพียน <coughs> ปลานวลจันทร์นะครับ มีนี่ร้านนี้ก็กำลังตั้งอยู่นะครับ คุณผู้ชมวันนี้ผมมาให้ข้อมูลนะครับสำหรับชาวศรีสะเกษบางท่านอาจจะมาอยู่ใหม่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าที่ศรีสะเกษก็มีแหล่งขายพันธุ์ปลานะครับ หรือว่าปลาเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังของศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมมีมากมายหลากหลายชนิดให้เลือกเลยนะครับ คุณผู้ชมผมเดินดูนี่เพลินเลยนะครับ ถ้าใครชอบปลาชอบเลี้ยงปลานะครับ อย่างเช่นปลากดนะครับบิ๊กเทโพหมอชุมพรก็มีหรือหมอเทศก็มีนะครับ คุณผู้ชมครับร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้านจตุลโชคพันปลานะครับ เห็นป้ายอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ผมมาชี้เป้าบอกแหล่งในการซื้อขายปลาสวยงามนะครับ แหล่งซื้อขายปลาสวยงามหรือว่าปลาเศรษฐกิจนะครับ ทางนี้ก็จะไปศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ ร้านก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับก็คือแหล่งขายปลาสวยงามของศรีสะเกษหรือว่าแหล่งขายพันธุ์ปลาของศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ